นี้เดี๋ยวเรามารับรถจากอู่นะครับจาก อ่าเป็นรถรถไหนนะน้องบอย
ตัวนี้เป็น Hino Mega นะครับ เป็น เอฟ แอล หนึ่ง เจ นะครับ เอฟ แอล หนึ่ง เจ รอเข้ามาล้างนะครับ สภาพ
ตัวนี้เป็นยูโรทูนะตัวนี้เป็นยูโรทูปั๊มสาย
เตรียม ยูโรทู ครับผมเป็นปั๊มสายมีตัวปั๊มสายด้วยปั๊มสายดูยังไงนี่ผมชอบมากเลยตัวนี้
ลองลองดู
ดูภายใน
ดูภายในโอ้
ความ
ลายไม้อยู่ครบเลยนะ
ลายไม้อยู่ครบเลย
ลายมงลายไม้เบาะ
บอกความเป็นเมกาปั๊มสายนะครับ เดิมเดิมเกียร์เดิมเนี่ยแผ่นเพจโอเค
โอ้โห สติกเกอร์ไปเลยสติกเกอร์
อยู่ยันสติ๊กเกอร์ตรงนี้เลยนะ
โอ้โห โชว์แผ่นหน้าหน่อยไหมดูให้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 ดูแผ่นหน้าบอยดูแผ่นหน้าหน่อยดิ
ไป
สวยไหม
ดูด้านหน้ากันบ้างนะ
แผงหน้า
โอ้โห สวยเลี่ยมเลย
นะแผงหน้าดู เดิมๆรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ตัวนี้เป็นยูโรทูนะปีสี่เก้าสองห้าสี่เก้า ตะคงตะเข็บเดิมหมดเลยโอ้โหเป็นรถ รถเดิมเป็นรถแม่ค้านะรถราชบุรีนะเนี่ยจังหวัดราชบุรีแม่ค้าตลาดศรีเมืองก็รู้ๆอยู่แล้วเขาดูแลกลุ่มแม่ค้าผักผลไม้นะเขาจะชอบแต่งรถ
อ่า ดูแลรถดีถือว่าดูแลรถดีเลยนะครับหายากนะครับรถ
ดูแลรถดี
ตัวนี้แล้วสภาพได้อย่างนี้นี่
กระบะปีเนียมนะ
ค่อนข้างหายากเลย
กระบะปีเนียม
ดูกระบะนะครับกระบะเป็นกระบะมิเนียมนะครับ
รถคันนี้เราแค่ส่งมาล้างนะไม่ได้ทำอะไรเลย ยางเยิงเต็มๆ ฮีโน่เขาก็จุดแข็งเขาก็เพาเพาโบกี้ใหญ่อยู่แล้วเพาใหญ่ ยางดูเลยยางเป็นสวยๆเลย เนี่ยกระบะปีเนียมสแตนเลส รั้วกี่เส้นบอย สูงประมาณเท่าไหร่สองเมตรยี่ถึงไหม
อยู่ประมาณ
นะ
สองเมตร ยี่อ่ะสองเมตรยี่สิบนะครับมีที่คุณผ้าใบด้วย
สองเมตรยี่นะโอ้โห กระบะกระบะยาวเท่าไหร่หกเมตรยี่
ตัวนี้หกเมตรยี่สิบนะครับกระบะหกเมตรยี่สิบ
หกเมตรยี่สิบ นี่กระทะก็เป็นล้อแม็กหมดแล้วนะยางสิบเอ็ด อาร์ อ่ามีบิดตรงบิดโดนยางก็ยังอยู่สภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เนี่ยดูคัสซี
เนี่ยโอ้โหคัสซีสติ๊กเกอร์ยังอยู่ คานคานตัวนี้ก็เป็นคานกระบะเป็นคานคานไม้นะ คานไม้ เผาเพลแห้งๆเลยดู ไอ้นี่ที่ที่มันที่มันเงาเงานี่คือเราเราล้างนะเพราะเวลาล้างแล้วก็ต้องล้างเกลี้ยงๆแล้วก็ต้องมีฉีดฉีดน้ำมัน มันจะดูตอนนี้เพิ่งล้างเสร็จมันก็จะดูเงาเงานิดนึง มีชุดตรงชุดแต่งนะเนี่ยแต่ก่อนเขาจะชอบแต่งใส่โล่นะแล้วก็ใส่ปีกนก เนี่ยมีมงมีม้า เป็นเลสนะชุดแต่งนี้เป็นเลสนะ
เป็นเลยนะครับเสียงเครื่องนะฮะดูเครื่องหน่อย
เครื่อง โอ้โห โชว์เครื่องหน่อยไหมยกยกยกเครื่องหน่อยยกเดี๋ยวพาดูเครื่อง ปั๊มปั๊มสวยๆเลย แต่รถคันนี้ อ่าเนี่ย จริงๆอ่ะเขาเคยฟิตเครื่องมาแล้วนะ
รถปีประมาณนี้ต้องมีบ้างครับแต่ว่าทำมา
อ่า รถ เพราะรถรถปีสี่เก้าใช่ไหม
ดีแน่นอน ได้ครับรถปีสี่เก้า
สี่เก้าปีนี้หกเก้ารถสิบเก้าปีใช้งานสิบเก้าปีแต่อยู่สภาพนี้รถเคยฟิตเครื่องแล้วแต่น้ำไม่ดันนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหล
เก้าสี่เก้า โอ้โห
ปั๊มปั๊มดีเร่งปั๊มสายนี่เร่งติดมือ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดู
อ่ามาฟังเสียงเครื่องดูเลย รับประกันว่าเครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนนะครับ ฟังเสียงเครื่องได้เลย
เครื่องแน่นเปี้ยเลย
ควันไม่ไหลนะครับตัวนี้การันตีเลยน้ำไม่ดันแน่นอน
มันมันเสียงดังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูพาทดลองขับอีกทีหนึ่งชอบนะรถตัวนี้ราคามันแล้วราคามันก็ พาราเบาๆพาราเล้าๆเลยแหละ ถ้าใครหาอยู่นะแบบตรงงานนะโอ้โหไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้
ใช่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ทำคลิปพา
เดี๋ยวพาทดลองขับมันดูเลย
อ่า รถปีปีปีสี่เก้า
ปีสี่เก้า
ปั๊มสายเครื่อง เจ โอ แปด นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลอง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 ขับดู อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาให้
โอเค
คุณบอยพาขับดูครับ
มาครับเดี๋ยวพาไปทดลองขับเจ้า ฮีโน่เมกา เอฟ แอล หนึ่ง เจ ของเรานะครับเป็นรถล่อง เครื่อง เจ โอ แปด นะครับเกียร์ธรรมดานะครับดีขนาดไหน เลย นะ อย่างนั้นเลย